สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ G-SHOCK Society ว้าว EP นี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ และวันนี้ผมไม่ได้มาหาเสียงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมเพิ่ม MC กันล้านเช่นเคยครับ และแน่นอนวันนี้บอกเลยครับว่า โอ้โห EP นี้คุณต้องดูนะครับ และผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งแหละครับ ที่ต้องดูแล้วก็กลับไปดูอีกครั้งหนึ่งแน่นอน เพราะว่าใครที่มี G-Shock นะครับ เหมือนผมเนี่ยสะสมมานานแล้วเนี่ยนะครับนะวันนี้ต้องดูเลยเพราะว่า collector ของเราเนี่ยถือว่าอยู่ในวงการ G-Shock มันนานมากๆ นานกว่า 10 ปีเลยทีเดียวครับ และตอนนี้ครับขอต้อนรับนะครับ คุณบิ๊กภูชิสะครับผมสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เพิ่มสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคุณบิ๊ก โอ้โห เพิ่งเจอตัวคุณบิ๊กเป็นๆนี่เห็นบอกว่านี่คุณบิ๊กนี่คือแบบว่าเป็นอยู่กับวงการนี้มา 10 ปีแล้ว
เป็นนักสะสมครับ
เป็นนักสะสมด้วย
หลายคนก็ไม่ค่อยรู้ครับว่าผมก็เป็นคนที่ชอบใส่คาซิโอชอบใส่ G-Shock ซึ่ง10
ครับผม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มานั่งติดตามดูแล้วก็ดูความเคลื่อนไหวของหลายๆคนเพราะว่าเราเคยไปซื้อของที่ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำเนี่ยใช่ไหม
ครับผม นั่นไง ถูกต้องแล้วถ้าคุณไปซื้อเนี่ย ยิ่งไปซื้อในช็อปเรานี่ยิ่งดีเลยนะ จะได้ของแท้ไงคุณ นะ
ส่วนตัวบิ๊กเองเนี่ยครับบิ๊กก็เป็นคนที่ชอบสะสมเป็นแบบรุ่นพิเศษพิเศษต่างๆก็อาจจะเป็น
limited ว่างั้น
limited บ้างแต่ว่าเป็นเฉพาะรุ่นซึ่งผมเองเนี่ยวันนี้ผมหยิบมาให้ดูด้วยนี่เลยครับ
โอ้โห
นี่ฮะหลายสี
อันนี้คือ
อันนี้คือที่ผมสะสมเองครับ
นี่คุณสะสมเอง
ใช่ครับใช่ครับ
ขอโทษนะฮะ คุณผิดด้านฮะ
อ่ะ
ต้องด้านนี้ครับผม
เอาเหรอฮะอ๋อผมใส่ผิดด้านเหรอครับเนี่ยโอ้
โอเคครับ อันนี้เป็นไง
อันนี้ครับบิ๊กเป็นคนสะสมเองครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นเขาเรียกว่าเป็น
เฮ้ยสวย
GD 100หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันมากเพราะว่าอาจจะเป็นยุคต้นๆ
เอาอย่างนี้ คุณบิ๊ก คุณมีทั้งหมดกี่เรือน G-Shock ที่คุณมีนะ
ตอนนี้ก็เรารวมๆกันหลายๆรุ่นก็ประมาณ50เรือน
50 เรือน
50เรือน
ก็มี limited บ้างมีอะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับในนี้ก็จะเป็น limited ครับอย่างเนี้ย limited กันดั้มก็มีอะไรเงี้ยครับมีออลไซอย่างเงี้ยครับมีไทเกอร์มีเลอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ นอกจากสะสมแล้วคุณยังทำเพจทำอะไรด้วยใช่ไหม
นิดหน่อยครับนิดหน่อยไม่
เอ้ยบอกได้ไหมอ่ะ
ฮะ
บอกมาเหอะไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าหลายคนนี่อาจจะแบบว่ายังไม่รู้จักเขานะครับนะฮะ
ครับ อ่า
มีเพจอะไรบ้างดีกว่า
ก็เป็นเพจเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวครับเป็นนักแสดง
อ๋อ
ก็จะเป็นแบบพวกนะแบบเพื่อให้คนเขารู้ว่าอ๋อเราก็ใส่นาฬิกาเยอะๆอย่างนี้ก็แบบนี้เหมือนกัน
ก็มีเหมือนกัน
เพราะว่านาฬิกาเขาใส่ง่ายจริงๆแล้วนาฬิกาของ G-Shock อ่ะใส่ง่ายด้วยเหตุผลเพราะหลายๆอย่างเนาะเพราะบางคนชอบสี
อันนี้ใช่
บางคนชอบแบบ มีความเป็น luxury ก็มีก็แบบเป็นแบบ metallic ดำๆก็มีเป็นแบบ
หรูหราเนาะ
มีสายคาร์บอนรุ่นมีสายคาร์บอนก็มีอย่างเงี้ย
นี่ไง
ขึ้นอยู่กับว่าเทรนด์ตอนนั้นอ่ะคนชอบแต่งตัวแบบไหนฮิปฮอปก็ใส่ได้มีหลายๆคนที่เป็นนักร้อง
แล้วแบบนี้ล่ะแบบนี้ล่ะแบบนี้ล่ะ
อ ย่างตอนนี้ก็จะเป็นดูแบบเรียบหรู
อ๋อ
เรียบหรูแต่ว่าจะเน้นติดดำอย่างในมือผมก็เป็นแบบติดดำเหมือนกัน
ติดดำอยู่นี่เห็นไหมเห็นไหมอ่ะไหนๆติดดำก็ติดดำแล้วครับ วันนี้นะครับนะนักสะสมทุกท่านครับ เพิ่มบอกไว้เลยนะครับว่าควรมีรุ่นต่อไปนี้ครับ ไว้ในมือเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Full Metal นะครับ Matte Black ครับ
รุ่นนี้ครับก็เป็นรุ่นที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยกำลังจะออกมาแล้วผมก็มีแบบการหาข้อมูลมาบ้างเล็กน้อย
ไปดูแล้วใช่ไหม
ก็มีข้อมูลเล็กน้อยครับว่าแบบเอ้ยเป็น full metal แบบไหนเป็น material แบบไหนมีความดำแล้วมันจะใส่กับชุดเราได้ไหมอย่างเงี้ยครับซึ่งตัวนี้ครับน่าสนใจมากๆ
ไม่ต้องไปหาแล้วครับเพราะวันนี้ครับเรามาแล้วแต่มาปุ๊บเนี่ยไหนๆไปดูข้อมูลมาแล้ว อ่ะ
ตัวจริงครับ
มาบอกเลยตัวจริงเสียงจริงเป็นไง
นี่ถ้าผมจับแล้วผมราคาจะลดไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ลดสิ
<laughs> ไม่ลดใช่ไหมครับ
นี่ มันมีความแบบพิเศษยังไงที่คุณแบบชอบชื่นชอบเขาครับ
คือด้วยตัวเรือนนะครับก็จะเป็นสี matte เนาะสี matte เนี่ยก็คือดูเป็นแบบดำด้าน
อืม อืม
แล้วเขาอ่ะให้ลูกเล่นในแต่ละจุดนะครับเนี่ยอย่างเช่นแบบ
อืม
มีความด้านแล้วก็มีความแบบเป็นเงา
ครับ
เป็นสีเพื่อให้การตัดแสงถ้าขึ้นข้อนี่คงสวยน่าดู
ใช่ใช่เห็นไหมขนาดอยู่ในมือผมทุกคนครับเห็นไหมฮะว่าตัวนี้คือรูปแบบของเขาเนี่ยมันสวยมากมันเป็นดำแบบ
อ่า เป็นดำด้าน
เป็นแมทช์มากเลยนะครับ
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือด้านหน้าตรงนี้
เป็นปัดกรอบครับเป็นเขาเรียกว่าใช้เทคนิค hairline ครับซึ่งเป็นการพิถีพิถัน
อ๋อ
ของนวัตกรรมของ G-Shock เนี่ยครับ
ถ้าดูใกล้ๆเห็นไหมจะเป็นเส้นๆครับทุกคนครับ
ต้องมองเข้าไปดูใกล้ๆครับ
แต่เป็นเส้นๆเนี่ยไม่ใช่มันไม่เหมือนกับเส้นที่เราเอาไปขูดขูดขูดนะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
เขาทำเขาตั้งใจเลยแล้วก็มุมมองแบบเฮ้ย ผมเห็นนี่คุณบิ๊กดูสิเห็นไหม
นี่ฮะ
คุณดูครับมันมีความระยิบระยับ
ใช่มีความเงาของแสงเพื่อให้ตัดกับสีดำด้าน
อ๋อ เฮ้ยมันเป็น texture ที่สวยมาก
แถมรุ่นนี้นะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของโซล่าด้วย
ก็คือทน เรื่องแบตนี่คืออึดแน่นอน
ใช่แล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่า เติมพลังงานแสงอาทิตย์ได้ด้วย
อยู่ได้นานไหม
โอ้รุ่นนี้ได้นานครับจริงๆแล้วเรียกว่าเป็นรุ่น
แบตอะ
DNA ของมัน
อ๋อ
เป็นรุ่น GMW ครับ 5,000 ครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยถ้าเป็นสาวก ของ G-Shock เนี่ยจะเข้าใจว่ารุ่นนี้จะเป็นกรอบหน้าปัดเนี่ยทรงสี่เหลี่ยมเนาะแล้วก็จะเป็น
อืม อื ม
DNA ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยครับเรียกว่าจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีความที่มีหลายๆคนชอบ
โอ้ยท่านผู้ชมผมเพิ่งดูครับท่านผู้ชมครับตัวนี้นะครับนะฮะ ตรงสายมันเนี่ยมันเป็นดำด้านก็จริงแต่ตรงนี่ฮะ
อืม ด้านข้าง
ตรงไม่อะตรงด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเงินเนาะ
อ๋อ
มันเป็นสีเงินแล้วมันดูแบบเฮ้ยมันดูแบบว่า สวยอ่ะมันไม่ใช่เป็นทั้งหมดทั้งหน้ามันคือแบบเป็นตรงสี่เหลี่ยมเนี่ยแล้วก็มันจะเป็นแบบว่าเงินแล้วก็จะเป็นอย่างที่บอกว่าเป็น
อ่า
hairline ใช่ไหม
ใช่ก็คือจะใช้กรรมวิธีของทาง G-Shock ครับ
และนะครับจุดต่างๆครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะด้านข้างนะครับจะเห็นเป็นเงานะครับแต่ละจุดนี้จะเป็นเงาแล้วก็ตามข้อเนี่ยจะเป็นเงาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันดูคล้ายๆกับเพชรเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบถ้าเราทำแบบ
วิบวับวิบวับ
มันจะวิบวับวิบวับมันไม่ใช่ดำด้านแบบดำด้านแบบธรรมดา
ใช่ใช่
เฮ้ยเลิศว่ะตัวนี้
คือตัวเนี้ยผมมองว่าเป็นตัวที่ใส่แล้วน่าจะใส่กับหลาย
สวยสวยสวย
ๆ ชุดได้ง่าย คนใส่แบบแขนสั้นมันก็โชว์ดีโชว์ material ของมันดีอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าแบบไปใส่ชุดสูทอย่างเงี้ยแบบผมใส่อย่างเงี้ยก็เหมือนกันผมใส่โทนสีดำตัวนี้ครับเหมาะมาก และที่สำคัญนะครับ ก็คือตามคอนเซปต์เลยครับ G-Shock DNA เนาะ
G-Shock DNA นอกจากหน้าจอแล้วมีอะไรอีกครับ หลายคนรู้อยู่แล้วแหละ
ตาม DNA ของ G-Shock เลยครับก็คืออันดับแรกเลยนะครับ
ครับ
กันกระแทก 10 เมตร
10 เมตร ก็คือตกเนี่ยไม่มีปัญหาแล้ว 10เมตรเขา test แล้ว
10 เมตรเลย ไม่มีปัญหาครับอยู่ได้นานคงทนครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ดำน้ำลึก 200
คุณลองลงไปแช่ในน้ำ200 เมตรดูก็ได้ฮะ
และที่สำคัญครับ แบตเตอรี่เนี่ยยาวนานถึง 10 ปีครับ
นี่ไงเห็นไหม
นะมันอยู่กับเรานาน
เพราะมันมีระบบต่างๆ
แน่นอน
โอ้โห มันสวยมากทุกคนครับนี่ฮะอยากให้คุณนะครับได้เข้ามาสัมผัสมากๆเลย แล้วก็ ราคานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึง แต่ว่าผมอยากให้ดูครับตัวเรือนตั้งแต่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ ตรงตัวเรือนเนี่ยก็จะมีในส่วนของเป็นการแบบเขาเรียกว่าตอกลงไปเลยนะครับ เป็นชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็เป็นแบบถือว่าดี
นะครับผมจับมั้งได้ไหมฮะ
สวยอะเฮ้ยสวยเนี่ยนะขอ จับให้จับให้จับ
ให้ผมจับมั้งนะฮะจริงๆแล้วเข้าข้อผมนี่น่าจะได้พอดีเลยนะครับเนี่ย
ลองใส่ดูซิลองใส่ดิ
แหม
ลองใส่นี่เห็นไหม
ใส่ซ้ายดูฮะนี่
นี่ สวยนะครับท่านผู้ชมครับ
เห็นหน้าปัดไหมครับหน้าปัดเนี่ยนะครับเห็นไหมถ้าเรามองด้านข้างกับมองด้านหน้าเนี่ยสีไม่เหมือนกันนะ
ครับ มันสวยเนาะ
ซึ่งเป็นเทคนิคพิเศษของ G-Shock โดยตรงเลยนะครับ
อ๋อนี่คือเป็นเทคนิคของเขาเลยแต่ก็จริงแหละเพราะว่ามันดูแบบวิบวับก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะดำด้านแต่คือทุกคนครับมันทำไมดูระยิบระยับ
ใช่ใช่ มีความเงา
ปกติเนี่ยคือดำด้านมันก็คือแบบมันก็คือ matte ไปเลยอะนะฮะ
โอ้สวยจริงครับสวยจริงสวยจริงครับรุ่นนี้
matte เลยครับแต่ตัวนี้คือสวยมากแล้วก็เนี่ยมีการตอกนะครับนะฮะโค้ดต่างๆเนี่ยลงด้านหลังให้คุณได้เห็นเลยนะครับและที่สำคัญครับทุกคนครับไม่ต้องพูดเยอะครับเพราะราคาจับต้องได้แน่นอนครับสำหรับราคาของเรานะครับนะอยู่ที่ 22,200 บาทแต่ คุณครับ
ครับผม
ห้ามกระพริบตาห้ามไปไหนนะครับเพราะว่ามีแค่30 เรือนเท่านั้นครับ
โอ้โห CMG เอามา30เรือน
ใช่
โอ้โห
หลายคนบอกเอาสั่งที่ไหนสั่งที่ไหนสั่งที่ไหนอ่ะระวังจำหน่ายนะครับที่นะครับ
ต้องรีบต้องรีบ
G-Shock นะครับ Casio ครับแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นนะครับนะฮะเราก็สามารถที่จะถามได้ผ่านทาง LINE ด้วยซื้อได้นะที่นะครับนะฮะแอดนะครับมีแอดนะครับ Casio Watch CMG ครับผมนะฮะแค่นั้นเองง่าย30 เรือนนะแก
ต้องเอาอ่ะ
ต้องเอาไหม
ต้องเอา
เห็นบอกว่าตั้งตารออยู่เนี่ย
ต้องขอพี่เพิ่มก่อนเพราะพี่เพิ่มเป็น MC เงินล้าน
พี่ก็อยากได้อยู่เหมือนกันอ่ะทุกคนอย่าลืมนะอย่าลืมนะอ่ะต่อไปเห็นบอกว่าเรามีอีกรุ่นหนึ่งที่แบบว่าเราอยากได้
เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยเทรนด์ของคนนะครับกำลังแบบ แต่งตัวสีสันเหมือนกัน ซึ่งผมเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวสีสัน รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่ผสมผสานนะครับ เรียกว่าให้ความร่วมมือกันระหว่างแบบ2ยักษ์ใหญ่นะครับแบรนด์
ครับผม
2ยักษ์ใหญ่ G-Shock Casio เนาะกับ
ใช่
รูบิกครับ
รูบิกที่แบบเล่นเนี่ยนะ
ที่เด็กๆชอบแล้วก็เนี่ยฝึกสมองด้วย
ไม่ต้องเดาเลยผมมองไปปุ๊บเห็นปั๊บเลย มีอยู่เรือนเดียวที่แบบเป็นสีสัน
<laughs> หยิบมาให้ดูเลยดีกว่าครับรุ่นนี้
หยิบมาดูเลยมา โอ้โหนี่ฮะผมขออนุญาตแกะเลยแล้วกันครับนี่ เฮ้ยสวยนะครับนี่รุ่นนี้มันเป็นยังไงคุณบิ๊ก
รุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารุ่น 2100 2001 นะครับที่เรียกว่าเป็นรุ่นเนี่ยกรอบแปดเหลี่ยม ซึ่งรุ่นเนี่ยผลิตมาเพิ่งประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมา
ปี 2020
ใช่ครับก็คือเหมือนเทรนด์เนี่ยกำลังมาแบบว่าคนที่ต้องการความบาง ดูมีสีสันดูมีมิติอย่างเงี้ยครับซึ่ง
นี่ไงนี่ไง
กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็ยอดฮิตด้วย
เห็นไหมบาง อ่ะเขาเคลมแบบนี้คุณผู้ชมครับทาง G-SHOCK เขาเคลมว่าสายพันธุ์นี้หรือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่บางที่สุดของเขาที่ทำมาแล้วก็หน้าแปดเหลี่ยมแล้วก็ผลิตนะครับในปีแรกก็คืออย่างที่บอกไปว่าปี
อืม
2020 นะแล้วปีนั้นปุ๊บเนี่ยขายดีถล่มทลายครับ
ใช่ใช่
แล้วก็รูบิกเนี่ย มันเป็นกีฬา แบบระดับโลกแล้วนะ
เดี๋ยวนี้เด็กๆเขาแบบกดปุ๊บทำให้เสร็จเร็ว
ใช่ไหม
เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะแม้แต่กระทั่งกล่องเขา ก็ยังทำได้แต่แหมถ้าบิดได้อีกนิดนึงน่าจะดีมากเลย
ก็จริงนะ คุณผู้ชมรู้ไหมว่ารุ่นนี้คือ Limited Edition ที่เพิ่งเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยครับคุณบิ๊ก
limited เยอะมากเหลือเกินจนผมเนี่ยจะควักตังค์แทบไม่ไหวแล้ว
เนี่ยมาดูหน่อยมาดูหน่อยมาดูหน่อยนี่เห็นไหม
สำหรับสายนะครับก็จะเป็นสกรีนโลโก้รูบิกครับเพื่อให้สื่อถึงว่าเฮ้ยมันคือรุ่นรูบิกนะอย่างเงี้ย
ใช่ และก็ด้านในครับท่านผู้ชมครับ
ด้านในครับ ด้านในเนี่ย
มันมีสี
เป็นลายของเป็นสีของรูบิกเหมือนกันครับซึ่งจะมีสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินนะฮะ
ก็คือสีที่แบบนั่นเขาแหละ
สีที่อยู่ในรูบิกเลย
และก็สายครับ
ดูสิครับเป็นความทันสมัยนะ สีสันสวยงามครับสำหรับคนที่ชอบนะฮะซึ่งให้อารมณ์แบบความสดใสความร่าเริงความสนุกสนานของมันครับ
นี่ยังไม่พอนะ บางคนบอกเฮ้ยสีอ่ะบางทีแบบว่าฉันอยากจะไปแบบว่าไปงานที่แบบว่าดูคูลๆหน่อยดูเท่ๆหน่อย
รุ่นนี้เขามี
มีครับนี่ฮะเปลี่ยนไปสิครับคุณครับหน้ากรอบหน้าเขาเรียกว่ากรอบนะ
กรอบ
สีดำมันก็ดูให้แบบเฮ้ย
ดูคูลขึ้นอีกนิดนึง
แล้วมันเท่นะ นี่ดูเดี๋ยวใส่ให้ดูแบบนี้ประมาณนี้ โอเคป่ะนี่เห็นไหมเฮ้ยมันเป็นสไตล์ที่แบบว่าสวยนะ
ใช่ครับทรงแปดเหลี่ยมก็ช่วงนี้กำลังฮิตด้วยแหละ
อ่ะคุณบิ๊กนี่เห็นไหมคือสีเนี่ยมันมีสีครบใช่ไหมรวมถึงตัวหนังสือที่อยู่รอบๆเนี่ยก็เป็นสีครบเลย
ใช่ครับก็คือรุ่นเนี้ยผมมองว่ามันเป็นสีสันของวงการแล้วก็สำหรับใครที่เป็นนักสะสมรุ่นใหม่
ครับผม
สามารถหาซื้อกันได้ง่ายด้วยนะในอนาคตสำหรับคนที่ชอบแบบสะสมแบบนี้
แล้วก็สีสันนี่คือคุณก็ชอบอยู่แล้วนี่เห็นสะสมมาเยอะเลย
ก็จริงๆแล้วเรื่องของสีสันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยก็เป็นคนนักสะสมที่ชอบแบบความเป็น G-Shock อ่ะ G-Shock คือความเป็นมีสีสันดังนั้นเนี่ย จุดเริ่มต้นของนักสะสมที่ใครยังไม่มีอย่าลืมนะฮะตัวนี้ก็เป็น
อีกหนึ่งตัวเนาะ
อีกหนึ่งเรือนที่แบบน่าสะสมมาก
ๆใช่แล้วที่สำคัญมันคือ Limited Edition ครับที่เข้ามาเนี่ยครับถือว่าแบบ เข้ามาปุ๊บเนี่ยคือแบบหมดเลยนะ
ใช่ครับ
อย่างที่ผมบอกไปแหละว่า
รุ่นแปดเหลี่ยมบูม
ใช่เนี่ยแปดเหลี่ยมบูมอ่ะวันนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะเรานี้วันนี้เราเปิดราคานะครับเพียง 6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรุ่นนี้ไม่แพง
ไม่แพง
ไม่แพงเลยนะครับนะฮะและก็หาซื้อที่ไหนนี่ไม่ได้แล้ว นอกจากที่นี่เลยนะครับนะที่ร้าน G-Shock Casio ครับหรือว่า add Line มาเลยนะครับที่แอดนะครับนะ Casio Watch CMG ครับแค่นี้เอง แต่จะบอกว่า มีจำนวนจำกัดอีกแล้ว เพราะวันนี้ที่เอามาใน3เดือนคือจำนวนจำกัดหมดเลยนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า อีตัวที่เรามาโชว์เนี่ยเพิ่งนำมาจากญี่ปุ่น
นั่นน่ะสิ
และวันนี้ ทีมงานบอกว่าเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับนี่เลยนะครับนะกับการร่วมมือกับรูบิสสวยมาก
ใช่ครับเป็น G-Shock collab กับ Rubik เลยนะ
ใช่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 อ่ะผมขอเก็บก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ท่านผู้ชมครับมาถึงอีกหนึ่งรุ่นครับนะฮะถือว่าเป็นโมเดลที่ โอ้โหอยากให้คุณได้จับจองเหลือเกินนะครับเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ครับนั่นก็คือรุ่นของ e n d i f i t ครับซึ่งครั้งนี้นะครับนะฮะเขาได้จับไม้จับมือกับนิสสันนะครับนะฮะ Nismo ครับนะฮะที่เขานะครับออกคอลเลกชันพิเศษแบบสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชายคนไหนครับที่ชอบสายสปอร์ตนะครับหรือคุณผู้หญิงก็ตามนะครับนะฮะแล้วก็ต้องการความเรียบหรูดูแพงจัดหนักจัดเต็มครับต้องเรือนนี้เลยครับคุณบิ๊กครับ
รุ่นนี้ก็ถือว่าเรียกว่าฟังก์ชันค่อนข้างครบ
ครับผม
ใครเห็นตัวเรือนของรุ่นนี้เนี่ยจะมองเห็นภาพลักษณ์ได้อย่างดีเลยครับก็คือสำหรับคนที่เป็นสายแบบสายแข่งรถสายที่แบบชอบความเร็วความแรงนะฮะชอบสีดำแล้วก็สีแดงตัดกัน
นี่ไงนี่ไง
รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าออกแบบถึงจิตวิญญาณของเขาเลยนะ
นั่นไง
Nismo เนี่ย Nismo
ใช่ต้องให้หมอปลามาเลยนะต้องให้หมอปลามาเลยนะบอกเลยเนี่ยจิตวิญญาณเนี่ย
จริงๆแล้วเรือนนี้นะครับ
สวยว่ะ
ได้แรงบันดาลใจนะครับมาจาก ทีมครับทีมแข่งรถ
อ๋อนั่นไงนิสสันใช่ไหม
ใช่ครับเป็นทีม Nismo นะ
อ๋อ
ซึ่งตระกูลเนี่ยสำหรับคนที่ชอบเรียกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นGT 500
โอเคนี่เลยเห็นไหม Edifice นะครับนะเขามาในชื่อแบบ ความเรียบหรู ความเท่นะครับนะแล้วก็ความแบบ luxury คือแบบเฮ้ยมันใส่แล้วคือแบบมันไม่เหมือนใครอ่ะมันเท่อ่ะแก
สำหรับกรอบรุ่นนี้ผมบอกก่อน
มาดูกรอบกัน
เริ่มต้นเลยดีกว่าครับ
เป็นยังไงครับ
ผมมองว่ากรอบรุ่นนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบแบบ look cool ๆชอบสีดำๆสีแบบตัดแดงนิดๆรุ่นเนี้ยกรอบนะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าจะเป็นแบบเป็นมีความเป็นแบบ
อืม อืม อ๋อ
metallic เล็กๆเห็นไหมเห็นความเงาไหม
อ๋อแดงๆนี่ไง อ๋อมันจะมีเงาเงา
แล้วข้างในนี่ก็จะเป็นลายคาร์บอน
เฮ้ยสวยว่ะ
สำหรับนักแข่งรถเนี่ยจะรู้กันเองเลยว่าโอ้โหคาร์บอนคืออะไรเบา ใส่แล้วรู้สึกเป็นไงหรูเรียบอย่างเงี้ย
อืม อ๋อก็จะเป็นแบบคาร์บอน
ดูเป็นสปอร์ตสปอร์ต
เฮ้ยข้างในผมเห็นมันเป็นสีแดงๆไล่สีด้วยนะ
มีเฉดใช่ไหมครับ
มันคือ
ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ เป็นการทำเขาเรียกว่าการทำชิ้นงานแบบพิเศษครับซึ่งเป็นการไล่เฉดสีเหมือนจะให้ feel คล้ายๆกับท่อรถที่เคยเห็นไหมครับเป็นแบบท่อไทเทเนียม
อ๋อ
ซึ่งจะมีแบบหลายๆเฉดข้างในที่เป็นวงๆเห็นไหมฮะจะให้เป็น
เออใช่ เออใช่ท่านผู้ชมครับ
feel แบบเหมือนแบบเป็นท่อรถ
เออนี่ไงมันก็จะเป็นแบบเฮ้ยสวยแต่มันวิ้งมันสวยมากเลยนะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับนะฮะโอ้ย
พี่เห็นอะไรไหมครับ
เห็นอะไรฮะ
พี่เห็นไหมครับปกติตัวเลข ของนาฬิกา
อืม
เราจะเห็นเป็นแบบ เลข1เลข5เลข10เลข 15 แต่รุ่นนี้ครับมีเลข23พี่ลองหาดูครับอยู่ตรงไหน
มันก็ปกติ 23
พี่ก็ลองดูครับเห็นยังครับเห็นยังครับ
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยพี่เพิ่มไม่เห็น
มันจะไม่มีได้ไงมันก็มี30 15อะไรอย่างงี้4 45 ดิ
นี่ครับเห็นไหมฮะเด่นมากนี่ครับเลข23จริงๆแล้วเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมานะครับ
เออ
แรงบันดาลใจจากทีมแข่งรถครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นทีมที่เป็นขับรถของซูเปอร์คาร์เนี่ยแหละครับ
อืม
ซึ่ง เขาพูดถึงรถเบอร์23ซึ่งเป็นรถที่เป็นตัวเต็งในการแข่งขันครับของซูเปอร์
อื
GT
ม
เป็นไงฮะนี่เลข23
อ๋อเอาง่ายๆคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ ทีมที่เขาไปแข่ง Super GT นะครับนะฮะเขาเรียกว่า ใช้เบอร์23แข่งถูกไหม
ใช่ใช่
ก็เลยเอาเบอร์23เข้ามาทำแบบนี้
ใช่
มันก็แปลกดีนะครับนี่
เขาเรียกว่าใช้รถที่ดังที่สุดณตอนนี้
ที่ได้แชมป์โลกนั่นแหละพูดง่าย
ใช่ใช่สำหรับรุ่นนี้นะครับพี่ขอแนะนำครับเพราะว่าสายของเขาเนี่ยเป็นสายยูเรเทนครับ
ๆอืม โอ้โหนี่ไง
เรียกได้ว่า สร้างมา เป็นแบบพิเศษนะครับเพื่อรูปลักษณ์ที่เหมือนแบบยางรถแข่ง
เออจริงเว้ย
เห็นไหม
เฮ้ยถ้าบอกพูดแบบนี้คือแบบ
จับแล้วเป็นไงจับแล้วเรารู้สึกว่าไม่เรียบไม่เรียบจนแบบโหแบบเรียบปิ๊ดอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่เหมือน
มีความเป็นแบบขรุขระและขรุขระ
เฮ้ยแต่เหมือนจริงๆแล้วเราไม่ใช่เหมือนแบบที่เป็นยางใหม่ด้วยนะ
อ่า
เป็นยางรถที่ใช้แล้วด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยไปเป็นพิธีกรงานแบบอีแข่งรถเนี่ยพวก Super GT ที่ผมไปมาแล้วด้วย
อ่า
เฮ้ยเหมือนจริง เหมือนจริงอันนี้เหมือนจริง
จับแล้วจะให้ความพิเศษ
อืม
เพราะว่าเขาสร้างมาเพื่อความพิเศษเฉพาะรุ่นนี้เลยครับ
โหยแล้วยี่ห้อเนี้ย
นะ
Edifice นี่คือแบบบอกเลยนะว่าต้องหรูเท่านั้นนะ หรูหราเท่านั้นและก็ต้องแบบอันดับโลกเท่านั้นเขาถึงไปจับมือจะแบบว่าเดินมาหาผมแล้วจับมือหน่อยครับไม่ได
ไม่ได้
้ ไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้เห็นไหมโลโก้
ความพิเศษเยอะ
นี่เขายื่นไปถ้าเห็นผมเดินมาเขายื่นไปอย่างนี้เขาออกอย่างนี้นะแต่พอนี้ปุ๊บระดับโลกปั๊บ
เป็น Nismo
นี่ ก็เลยบอกเลยครับทุกคนครับนะอ่ะ
มีความพิเศษเยอะ
พิเศษแม้กระทั่งกล่องเอาสิเพราะฉะนั้นนาฬิกาไม่ต้องเอามันครับซื้อกล่องอย่างเดียว
กล่อง เนี่ยดูกล่อง เอา กล่องอย่างเดียวก็คุ้มแล้ว
นี่คือกล่องด้านนอกไอ้ด้านใน
อันนี้ด้านในครับ
ด้านนอกครับก็ยังมีครับเห็นไหม
Nismo เหมือนเดิม
Nismo ครับคุณครับนี่ถ้าเป็นแบบว่าคนที่เล่นรถนะคือแบบเฮ้ยนี่คือแชมป์โลกนะครับเห็นไหมแล้วกล่องด้านใน
และสำหรับ มีความเป็นแบบสปอร์ตเหมือนเดิมครับก็คือมีใช้ลายคาร์บอน
นี่
นะดูดุดูดันดูเข้มแข็ง
คาร์บอนเนี่ยหลายคนที่ชอบแต่งรถอ่ะเอาคาร์บอนไปติดตรงฝากระโปรงรถบ้าง
อ่า
อ่ะไปใส่ตรงแบบว่ากระจกมองข้างบ้างอะไรบ้าง
ใช่
ตัวนี้ก็เลยทำมาไง เฮ้ยสวย
เพื่อ ให้มีความรู้สึกว่ามันเบาสบายใส่ง่ายครับ
อันนี้จริงอันนี้จริงแล้วมันเงาสวยด้วยนะอ่ะทุกคนครับนะฮะพอพูดขนาดนี้แล้วโอ้ยราคา
อ่า มา อยากรู้ราคาโอ้โห
30,000 แน่นอนพูดแบบนี้เลย 30,000 ไม่ขายครับ เพราะเราบอกเลยครับว่า Limited Edition นะครับ Enifit เนี่ยราคาเนี่ยต่ำๆเนี่ย โอ้โหหลักหมื่นแบบ 20,000 อะไรไปเลยนะครับแต่รุ่นนี้นะครับนะเราขาย 40,000 ไปเลยครับ
โอ้ย
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
<laughs> มันจะไม่พิเศษแล้วมันจะไม่พิเศษ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ราคานะครับนะฮะเอาแบบเบาๆเลยครับ 14,200 บาทเท่านั้นครับ
เรียกว่าซื้อจับต้องได้ง่ายด้วย
ใช่ใช่แต่ว่า
ไม่แพงอย่างที่คิดโอ้โหโชคดีมาก
แต่อีกแล้วครับ
แต่อีกแล้วเหรอครับ
<laughs> ของแพงเจ้ามาทำไมเยอะแยะไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาผลิตนะครับจำนวนน้อยมากทั่วโลกนะครับทุกคนครับและก็เขาจะส่งไปให้แต่ละประเทศเนี่ยไม่เท่ากัน
อืม
ประเทศไทยครับนะฮะเป็นหนึ่งในเอเชียครับที่ได้มาแต่ถือว่าได้มาเยอะนะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากจนแบบว่ามีขายเยอะแยะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่สนใจครับต้องรีบไปเลยครับที่ช็อปของเรานะครับนั่นก็คือ G-Shock นะครับนะฮะ Casio ครับนะครับไปที่ช็อปเลยหรือว่านะครับใครบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้โควิดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะอ่ะ
อ่า
add Line มาครับนะฮะที่นะครับมี at ด้วยนะครับ at ครับ Casio Watch CMG ครับ
สั่งง่ายสมัยนี้
สั่งง่ายโอนเงินปุ๊บปั๊บและที่สำคัญนะ สามารถที่จะสะสมแต้มได้ด้วยนะครับนะฮะ The One Card นะครับและก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคุณนะ
อ่า
บัตรเครดิตก็สามารถตัดได้นะครับด้วยระบบของเราคือระบบที่ไฮโซมากๆเอาละครับมาถึงช่วงท้ายแล้วก่อนอื่นเลยนะครับเพิ่มต้องขอขอบคุณคุณบิ๊กมากๆเลยครับวันนี้นะครับข้อมูลครบถ้วนมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับและก็ใครนะครับนะที่เป็นสาวก
ครับ
G-Shock อยู่แล้วและก็นะครับนะได้ข้อมูลไปแล้วครับ คนที่กำลังจะก้าวเข้ามาครับ
เป็นนักสะสม
สะสมใช่เป็นนักสะสมเหมือนคุณบิ๊กครับ บอกเลยครับว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยครับกับการสะสมและก็การก้าวเข้ามาครับ ถือว่าเป็นก้าวที่ดีมากๆเลยอ่ะขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ ติดตาม Facebook ของเรานะครับนะครับ Casio Watches Thailand นะครับ เข้าไปกดนะครับ กดไลค์แล้วเราจะมีนะครับข่าวสารต่างๆนะครับ รวมถึงโปรโมชั่นต่างๆครับ และที่สำคัญครับนะอย่าลืมรายการของเรานะครับ นั่นก็คือ G-SHOCK Society ครับผมนะฮะเราจะมาเจอกันทุกเดือนนะครับ EP หน้าเนี่ยนะครับจะเป็นใครนะครับ จะแบบโอ้โหสุดยอดไหม และก็จะเจอนะครับโมเดลโฉมใหม่รุ่นไหนนะครับ แล้วแขกรับเชิญเป็นใครต้องรอติดตามนะครับ ท่านใดนะครับนะฮะที่ต้องการทราบข้อมูลนะครับ เพิ่มเติมครับนะฮะนี่เลยครับนะฮะหรือว่าจะสั่งซื้อก็ได้นะ inbox มาก็ได้ครับ หรือว่าจะ add Line ไปนะครับ ก็คือมี at นะครับ Casio Watch CMG เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ครับ
ตรงข้างล่าง
ไม่รู้ข้างหน้าข้างบนนะฮะ นั่นเลยแบบนั้นเลยนะฮะอ่ะวันนี้ผมกับคุณบิ๊กครับ ลาไปก่อนครับ อย่าลืมนะ รีบซื้อซะนะครับ กับการสะสมนะครับก้าวแรกต้องก้าวอย่างมั่นใจกับที่นี่ครับ Casio นะครับ Watches Thailand มาเลยครับป้าไปแล้วสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ว้าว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 
สวัสดีครับ